น้องแอบชอบพี่ดิวหรือเปล่า
ถ่ายเลยอีกดินั่งอยู่นี่มันถ่ายหมดเลย
ก็ถ่ายไม่ได้ถ่ายไกลนะจ๊ะถ่ายมาใกล้
อร่อยไหมครับ
ๆ
มากินข้าวเร็ว
กินข้าวเมย์ตอนอร่อยแล้วทำต่อ
อะไรของเขาจะเติมมา
ไปเอาข้าวอะไรก็เอามาโลดของดีรับได้หมด
บอกว่าเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวบอกมาให้ไปเอามาให้กิน
3-4 กล่อง
3-4 กล่องอะไร10 กล่อง
10ก็ได้กินได้หมดกินโคตรเยอะอะกินทีไร
เอามาดมมา3 กล่อง
มันจะไม่เอาดู
ครูคะคะหมดอดกินนะคะหรือคุณจะลงไปกินข้างล่างโต๊ะว่าง
เอาคุณมีโต๊ะอยู่เนี่ย
แอบไปกินมาแล้ว
คืนเงินกูยัง
ได้ไหม เออ3 เพลงเมื่อกี้เนี่ย เออพอเรา
ไม่รู้แม่ว่าจะ
ก่อนเลยครับ
คือเสียงนายนั่นแท้
นั่นแหละครู
ถึงว่าแล้วอ่ะ
ครูยังจำได้อยู่นะ
เสียงนายวันเฉลิมนายอะไร
เฮ้ยแม่เอ้ยมากินข้าวก่อนแม่
ไม่กินข้าวเหรอแม่
ครับครับ
มันถ่ายวิดีโอเหรอ
เออ
แม่เหรอ
นะ
เอาตำรับ
พี่ไปเปิดโปรเจคเตอร์ผู้ใด ข้างล่าง
ฐานะแชมป์ของกลุ่ม B ด้วยผลงานชนะ 2 เสมอ 1 เสมอกับเกาหลีใต้นะคะในรอบแรก0-0นะคะก่อนที่จะมาชนะในอีก 2 นัดต่อมา
เอาสู่ใครไปเติมชื่อนะกูอยากรู้
0ค่ะแล้วก็ชนะสวิตเซอร์แลนด์ไป
อันคนอื่นอ่ะบ่มีอะไรต่อท้ายเด้อ
มาดู
ดิววี่
พี่ไฮเติมไม่ใช่เหรอ
ที่ 2 ของกลุ่ม B เริ่มต้นด้วยการเสมอกับเม็กซิโก ชนะ
ไปดูลายมือพี่มันไม่ใช่ลายมือ
และปิดท้ายที่เสมอกับกา 0-0ค่ะ ส่วนบราซิลค่ะที่หวังจะคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเกมส์เป็นครั้งแรกให้ได้นะคะก็ผ่านเข้ารอบในฐานะแชมป์ของกลุ่ม C
เดี๋ยวกูลงไปดูสถานที่ให้ก่อนนะ
ชนะ
เดี๋ยวเขาไปด้วยเขาไปด้วยแก
มึงจะหนีเหรอ
ชนะเบลารุส3-1และชนะนิวซีแลนด์3-0ค่ะ
มาเราล้างก็ได้ไฮ
ส่วนในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะคะ
ล้างแก้ว
เป็นอันดับที่ 1
วันนี้ใครล้างเขาจะจุ๊บให้
ฟอร์มดุค่ะ
ไม่ไม่ล้าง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 
เป็นอันดับที่ 2 ของกลุ่ม C มา3-0ผ่านเข้ารอบตัดเชือกมาพบกับเม็กซิโกอันดับที่ 1 ของกลุ่ม B ที่นัดนั้นต้องเล่น
แอลกอฮอล์มีแอลกอฮอล์
นะคะ และเอาชนะเซเนกัลอันดับที่ 2 ของกลุ่ม A มาได้ 4-2
เอาไม่ชาร์จแบตกล้องให้เลยอ่ะ
ที่เกาหลีใต้
ชาร์จแบตกล้องให้หน่อยดิ
ไม่รู้ว่าแม็กชาร์จของแม็กอยู่
ไอ้ตรงอันนั้นอะคืออะไรเหรอไอ้ตรงหัวแฝด
แม่ครับชาร์จให้หน่อยครับแม่ครับ
ไม่รู้เรียกว่าอะไร
ก็ผ่านเข้ารอบตัดเชือกมาพบ
เออ
เป็นแชมป์จากกลุ่ม C ที่เฉือนเอาชนะฮอนดูรัส
พี่ครับเอาไปสิครับ
กลุ่ม B มา 3-2 ค่ะ
เอาน้องก็ทำให้พี่หน่อยครับน้อง
เขาปั๊มอยู่นั่นครับ
ของทีมจากเอเชียญี่ปุ่นค่ะ
แล้วแทนมันอยู่ไหน
ทองแดงเมื่อปี
โอ้ยไม่อิ่ม
เอาแม็กเข้ามาแม็กเข้ามาแป้งออกให้แม่หน่อยสิแป้งขยับเข้าไปให้แม็กหน่อยแม็กจะเดิน
คว้าแชมป์สมัยแรก
เอาแม็กเข้ามาแม็ก
นี่น่ะเกือบออกมาทางสมัยแรกเช่นกันค่ะส่วนช่วงนี้เราไป
อันกูเคย
เดี๋ยวระวังมันจะโดน
เลย
มึงอยากโดนตบใช่ไหม
กูชอบประจานความชั่วของตัวเอง
ไม่แบบ
ปังโหเปิดมือไปติ๊กเกอร์ด้วย
ไหนของกล้องนี่ไง
ท่านเก็บไปกินคนเดียวได้ไหม
อ๋อน้องก็ได้
อย่าเพิ่ง
ตามด้วยคำตอบส่งมาที่
เอาบอกบอกกูรีบกินรีบอิ่มเลย
กูรับน้องแม็กเป็นน้องอาหารบุญธรรมเด้อ
ไม่ต้องเลยมึงไม่สนใจ
มีคนมากินน้ำหน้าเรา มีคนมากินน้ำหน้าเราเหรอ
น้องเชียร์แม่งเปิด
ยายมาจากไหนลงไปจอง
เราจะประกาศรางวัลกันในวัน
สังเกตไหมไม่
9 สิงหาคมนะคะช่วงนี้หมดเวลาแล้ว
เดี๋ยวคุณมูนั้นมันหายเดี๋ยวนี้
อันนี้เก็บไว้หรือ
ข่าวเที่ยงวันนี้
อันตรงนี้นี่อะไรเนี่ย
ท่านที่ติดตามเราชม
เดี๋ยวกูไปฟ้องกรรมการก่อนกูตีซีเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยใครอ่ะ
อีหลี
เราโดนแย่งโต๊ะแล้วอ่ะ
เอาดิวเอาไปทิ้ง
เดินไปข้างล่างเลยดิ
ไปกินไปเราไปจัดการนี่เดี๋ยวพาเคลียร์
อะไรวะ
ที่ของคณะกรรมการอยู่ไหนของเพื่อนอยู่ไหนของเพื่อนน่ะอยู่ไหน
ฝากไว้กับครู
ปิดแล้วเหรอ
ครูที่คู่กันอ่ะ
ใครวะ
โอ้
ดูนางถือแผ่นพับมาสินางว่าจะไปเอาไปอ่านทุกอันทุกตัวอักษร
เปิดบอหน่อยชื่อรักก็ลูกหลาน
สองอะไรน้ำ2-1อะไรอ้าวได้แล้วนี่หว่า
เปิดวอลแล้วปิดใหม่ให้หน่อย เปิดวอลปิดใหม่
อะไรมี
เปิดไม่เป็น
ผู้นำด้านที่ปรึกษาทางการเงินพลิกโฉมบริการที่ปรึกษาด้านการเงินด้วย
ไปแล้วกินโค้กไปเดียว
เปิดปิดใหม่นะวอลน่ะวอลอันนี้น่ะเปิดปิดทุก10 นาทีเด้อ
ของธนาคารกสิกรไทยจะมี K-Expert พร้อมให้บริการเพื่อตอบคำถามและให้คำแนะนำด้านการเงินกับลูกค้าแต่ละรายและยังมี Need Based Guidebook ซึ่งเนื้อหาได้รับการพัฒนาจากการศึกษาความต้องการด้านการเงินของกลุ่มลูกค้าโดยมีทั้งหมด 14 เล่มมีเนื้อหาแบ่งเป็น 3 กลุ่มใหญ่คือเรื่องการจัดการเงินง่ายๆเรื่องการทำความฝันในชีวิตให้เป็นจริงและเรื่องเกี่ยวกับการออมเงินการบริหารเงิน
นานไม่เซ็นเซอร์
ไปกินข้าวเหรอหิวจัง
ของ K-Expert ทีมงาน
เฮ้ยด่วนด่วนด่วน
มืออาชีพได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาทั่วประเทศ
เฮ้ยแต่เขาคือใครไม่รู้จัก วายว่าจะล้างมือ ไม่ได้เปิดแฟลชเล่นแฟลช
ไป
โอ้ยตกใจหมด
รัฐสภาขอเชิญร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล